สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับวันนี้มีข่าวใหญ่มาจากประเทศจีน จีนสั่งประหารชีวิต 11 สมาชิกแก๊งสแกมเมอร์เมียนมาที่อยู่ในตระกูลเดียวกัน ตระกูลหมิงครับหมิง Family ถูกศาลที่มณฑลเจ้อเจียง พิพากษาลงโทษประหารชีวิต มีข้อหาคือความจริงคำสั่ง หรือคำวินิจฉัยมีมาตั้งแต่เดือนกันยาแต่ข่าววันนี้คือ ได้ทำการประหารชีวิตไปแล้ว มีข้อหาต่างๆรวมถึงการฆาตกรรม กักขังโดยผิดกฎหมาย เรียกว่าหน่วงเหนี่ยว ถ้าเป็นภาษากฎหมายไทยฉ้อโกงและดำเนินการด้านบ่อนการพนันด้วย ข่าววันนี้ จีนประกาศเลยครับ บอกว่าได้ประหารชีวิตไป เรียบร้อยแล้ว เป็นแก๊งหลอกลวง เป็นจีนนะแต่ไปตั้งหน่วยปฏิบัติการผิดกฎหมายข้ามชาติที่เมียนมา และทางจีนส่งเจ้าหน้าที่ไปจับเอง เอาขึ้นเครื่องบินกลับเมืองจีน ขึ้นศาลอย่างรวดเร็ว และจีนก็ต้องการเป็นข่าวให้กว้างขวางด้วยเพื่อจะได้เตือนสติให้ทุกคนที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะคนจีนเนี่ย ที่หลบออกไปใช้ประเทศเพื่อนบ้านเป็นฐาน ก่อเหตุร้าย ทำเรื่องผิดกฎหมายรีดไถ ทรมานคน หลอกคนให้มาทำงาน และหลายกรณีสังหารเขาด้วย จีนถือว่าคนจีนเป็นทั้งผู้ไปก่อเหตุและเป็นเหยื่อ คนจีนถูกหลอกไปก็เยอะครับความจริงคนจีนถูกหลอกมากที่สุดด้วยเพราะว่าเหล่ามิจฉาชีพนี้พอพูดภาษาจีนได้ก็หลอก คนจีนอายุมากเอ่ยคนจีนวัยทำงานมาทำงานก็มี ถ้าเป็นวัยสูงอายุก็จะหลอกให้ลงทุน หลอกให้ ควักเงินเพื่อที่จะเสียให้กับกลุ่มนี้ด้วยวิธีการต่างๆอย่างที่เราทราบกันมาตลอด วันนี้ข่าวที่มา จากจีนบอกว่าได้ ดำเนินการประหารชีวิต 11 สมาชิกตระกูล หมิง ซึ่ง ดำเนินการ ศูนย์หลอกลวง scam center ในเมียนมา ตามแนวชายแดนตะวันออกเฉียงเหนือ สมาชิกกลุ่มนี้ถูกศาลที่มณฑลตัดสินเมื่อกันยาแต่ว่าเพิ่ง จะมีคำ ยืนยัน ว่าได้ประหารไปแล้ววันนี้เอง ตระกูลหมิงเป็นหนึ่งในหลายๆตระกูลนะครับ ที่มันเป็นจะเรียกว่ามาเฟียเลยก็ได้ และจีนเนี่ยมากันเป็นครอบครัวจริงๆมากันเป็นตระกูลนะครับ หนึ่งในตระกูลที่จับมือกันมาเพื่อจะสร้าง ฐานสแกมเมอร์ในพม่าเนี่ยคือตระกูลหมิงนี่แหละ แล้วไปยึดเมืองเล็กๆชื่อเล่าก่าย เมืองเนี่ยอยู่ใกล้ชายแดนจีนอยู่ในพม่า เมืองนี้ชื่อเล่าก่าย และพอพวกนี้ไปก็เปลี่ยนเมืองเนี่ยซึ่งเดิมล้าสมัย ตึกรามบ้านช่องไม่มีไปสร้างบ้านใหม่เลยครับสร้างตึกสร้างอะไรต่างๆนานาเรียกว่า ยึดเมืองอันนั้นเอาไว้แล้วก็แปลงมันเป็นศูนย์สแกมเมอร์เปลี่ยน เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางหรูหรา คาสิโนก็มี บันเทิงทั้งหลายแหล่ ทั้ง บ่อนเถื่อน ทั้ง ธุรกิจ ขายบริการทางการเพศทางเพศ หลอกชาวบ้าน เป็นศูนย์ ตั้งเป็น หลายหลายชั้นเนี่ยนะมีคอมพิวเตอร์ไปวาง แล้วก็ฝึกให้ทีมงานทั้งหลายแหล่ โทรเป็น call center ที่หลอกลวงคนทั้งโลกเลย ไกลแค่ไหนอยู่แอฟริกายังหลอกมาเลยครับมาหลอกมาถึงที่เล่าวกาย ตรงชายแดนพม่าจีนนี่ และนี่ยังรออยู่ว่ายังมีอีกหลายตระกูลจีนเนี่ยที่มาปักหลักอยู่นอกเหนือจากเล่าวกายก็ลงมาทางด้านใต้หน่อย ก็นี่แหละครับเมียวดีเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เหล่าบรรดามาเฟียจีนทั้งหลายแหล่ มาตั้งศูนย์กลางทุนเทาจีนเทาอยู่นี่เลยอยู่นี่กันหมด แล้วก็ไปทำให้เกิดความเทาในบรรดา ทั้งพม่าทั้งไทยทั้งกัมพูชาเต็มไปหมด แต่ว่า ไออาณาจักรแห่งการหลอกลวงของ เหล่าบรรดามิจฉาชีพตระกูลทั้งหลายของจีนเนี่ย พังลงมาเมื่อปี 2023 คือเริ่มจีนเริ่มเอาจริงก็มากัน เต็มที่ 2023 คือเมื่อ ประมาณ 3 ปีก่อน เพราะอะไรเพราะว่ากองกำลังชาติพันธุ์ติดอาวุธ ที่ยึดครองเล่ากายเนี่ย จับกุม พวกมิจฉาชีพเหล่านี้และส่งตัวให้จีน แต่ไม่ใช่อยู่ดีๆส่งไปด้วยความสมัครใจนะ เหล่าบรรดาชาติพันธุ์ ที่มีอิทธิพลในท้องถิ่น พวกเนี้ยที่จะเรียกตัวเองว่าเป็น หน่วยลาดตระเวนชายแดนทำงานรับใช้รัฐบาลกลางของพม่าบ้าง หรืออยู่ดีๆตั้งตนขึ้นมา เพื่อที่จะรีดไถเพื่อที่จะสร้าง อาณาจักรแห่งความชั่วร้าย นรกบนดิน พอปักกิ่งกดดัน ปักกิ่งตอนแรกเนี่ยก็ไปกดดันรัฐบาลมินอ่องหลายก่อน แต่ดูเหมือนจะไม่ได้ผลเท่าไหร่ เพราะว่าบริเวณเหล่านี้รัฐบาลพม่าเข้าไม่ถึงด้วยซ้ำไป เพราะเป็นดินแดนที่เหล่าบรรดาชาติพันธุ์ติดอาวุธเนี่ยเป็นคนควบคุม และพวกเหล่านี้บางทีก็ได้ประโยชน์ด้วย ถ้ารัฐบาลปักกิ่งไม่เอาจริงถึงขนาดที่ส่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงมาเช่น ที่เราเคยเห็นหลิวจงอี้เนี่ยที่เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงสาธารณะ จริงๆก็คือกระทรวงตำรวจเนี่ยนะมาแล้วมาประสานผ่านไทยด้วย ประสานผ่านไปที่รัฐบาลทหารพม่าด้วย แล้วลงมาเองเลยครับ เอาทีมมาเองเพราะไม่เชื่อ จีนไม่เชื่อว่าขอความร่วมมือเฉยๆมันไม่ได้ผล แล้วยิ่งวันก็มียิ่งมีรายงานว่าคนจีนถูกหลอกอย่างนั้นอย่างนี้ ถูกทำร้ายร่างกายที่หนีออกมาได้นะครับ ข่าวที่มันออกมาแรกๆที่เรารู้ว่ามันเป็นความชั่วร้าย เหลือเชื่อก็คือคนหนีออกมาแล้วมารายงานว่าศูนย์นรกบนดินเหล่านี้น่ากลัวมาก น่าตกใจมาก ไม่ใช่แค่หลอกลวงเงินแต่เอามาค้ามนุษย์ เอามาแล้วถ้าไม่ทำตามนี่ถูกทำร้ายร่างกายเสียชีวิตก็มี นั่นแหละครับ แล้วมาผสมผสานกับข่าวที่มีหลายจุดที่ผ่านสนามบินสุวรรณภูมิเราข้ามไปที่ชายแดนแม่สอดเข้าไปในพม่าแล้วหลุดหายไปเลย อาจจะอยู่แถวเมวดีชเวก็โก และขึ้นไปตรงสามเหลี่ยมทองคำหลายๆจุดแล้วก็ขยับขึ้นไปอีกก็คือนี่แหละครับเล่าไก่และสังเกตไหมครับตอนหลังเนี่ยจีนก็เอาจริงถึงขั้นที่ว่าพอจัดการเล่าไก่เสร็จก็ตามไล่ลงมาเลย ไล่ลงมา เคเคพาร์คบ้างชเวก็โกบ้าง และจีนก็จับ ตอนนี้จะเรียกว่าจับหมดแล้วหรือยังไม่มีใครรู้ครับ แต่ว่าความเอาจริงเอาจังนั้นมันเห็นได้ชัดเจนคำพิพากษาของศาลที่เจ้อเจียงเมื่อกันยาบอกว่าการดำเนินงานหลอกลวงและบ่อนการพนันของแก๊งมาเฟียจีนเหล่านี้นั้น สร้างรายได้มหาศาลกับพวกผิดกฎหมายนี้ คือรายได้มากกว่า 10,000 ล้านหยวน 10,000 ล้านหยวนเนี่ยก็คูณเข้าไปสิครับที่5 บาทโดยประมาณต่อหยวนเนี่ย 50,000 ล้านบาทนะครับ ระหว่างปี 2015 ถึง 2023 คิดดูสิครับว่ามันมีแรงจูงใจเกี่ยวกับเรื่องเงินทองมหาศาลจริงๆ มันเป็นอาชญากรรมข้ามชาติจนกระทั่งทางฝั่งอเมริกาเองก็ออก หมายจับยึดทรัพย์ ยึดคริปโตเฉินจื้อคือรายล่าสุด พวกเหล่านี้เนี่ยมันมีทั้งที่เป็นแก๊งที่อยู่ในพม่าแล้วที่ วางตัวปลอมตัวเป็นนักธุรกิจ ที่ไปมาหาสู่อย่างนักธุรกิจสากลเลย เรียกว่าเอาเสื้อนอกมาคลุมใส่เสร็จแล้ว เพื่อสร้างภาพว่าตัวเองเป็นนักธุรกิจในเวทีระหว่างประเทศที่ไหนได้ครับกิจกรรมจริงๆซ่อนไว้นั่นคือ นี่แหละ พวกสแกมเมอร์ ดังนั้นการปราบของ จีนนะไม่เพียงแต่มาลงพื้นที่ จัดการ ระเบิดศูนย์ เข้าไปจับล็อกตัว จับได้ที่เป็นพัน ขึ้นเครื่องบินทีเหมาลำมาส่งกลับไปเลย นอกจากนั้นก็ยังตามไล่ล่าอเมริกาตามตัวเฉินจื้อตามตัวอีกหลายๆคนเนี่ยปรากฏว่าล่าสุดก็คือเขมรใช่ไหมครับเขมรจับตัวเฉินจื้อเฉินจื้อก็เคยมีข่าวเป็นที่ปรึกษาของผู้นำกัมพูชามีความเชื่อมโยงกันกับผู้มีอำนาจในกัมพูชา ปรากฏว่าจีนบอกส่งมาให้เขาเขาจะจัดการสอบสวนเอง อย่าส่งไปอเมริกา เพราะจีนต้องการที่จะได้ข้อมูล เชิงลึกทั้งหมดเพื่อจะได้ตามไล่ล่าต่อไม่จบแค่นี้หรอกครับมันจะมีเครือข่ายสแกมเมอร์ที่มันโยงกับธุรกิจจีนเทาและเผลอๆจะเป็น ต่างชาติ ที่ไปโยงใยกันทั้งสิ้นทั้งปวง เพราะเงินมันมหาศาล แค่เฉพาะก๊วนนี้เนี่ยตระกูลหมิงเนี่ยศาลจีนบอกเลยว่าสร้างรายได้ใต้ดินตั้ง หมื่นล้านหยวน 50,000 ล้านกว่าบาทนะ ในช่วงเวลาไม่กี่ปี อาชญากรรมของก๊วนแก๊งเหล่านี้ ทำให้คนจีนเสียชีวิตอย่างน้อย14คนและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากนี่คือคำวินิจฉัยของศาลนะครับได้ระบุรายละเอียดขนาดนี้เลย ฉะนั้นนี่ถือเป็นการประหารชีวิตครั้งแรกของหัวหน้าแก๊งหลอกลวงจากเมียนมา ที่ทางจีน สังหารประหารชีวิต เรียกว่าเป็นก๊วนใหญ่ที่สุดแล้วก็ครั้งแรก ต้องการจะส่งสัญญาณให้ทุกคนเข็ดหลาบ และให้คนที่คิดจะทำอย่าได้ทำ ชะตากรรม คือ ถูกประหารชีวิตรออยู่เลยนะถ้าคุณทำ ฉะนั้นนี่ไม่ใช่ครั้งนี่เป็นครั้งแรกแต่ไม่ใช่ครั้งสุดท้าย เพราะว่ายังมีตระกูลอื่นๆอีกครับ ตระกูลอื่นที่ถูกจับไปแล้วถูกสอบสวนแล้วก็ศาลได้ตัดสินประหารชีวิตไปแล้วอีก5คนคือตระกูลไป ตระกูลหมิง 11 คนเจอไปแล้ว ตระกูลไปโดนศาลตัดสินประหารชีวิตแล้วเหมือนกัน 5 คน แต่ยังไม่ได้มีรายงานว่าได้มีการดำเนินการประหารชีวิตแล้วหรือยัง ขณะเดียวกันก็ตอนนี้ขึ้นศาลอยู่ก็มีของตระกูลอื่นๆอีกครับ แม่จีนนี่ทำกันเป็นตระกูลจริงๆเลย เพราะอะไร เพราะเขาไว้ใจกัน เพราะว่าถ้าเรื่องอย่างนี้เรื่องใต้ดินอย่างนี้ถ้าทำแล้วมันแพร่งพรายออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็เสี่ยง เขาเลยคิดว่าถ้าทำกันในตระกูลเก็บความลับไว้ได้ มันก็อาจจะปลอดภัยกว่า แต่นี่แหละพอจับปั๊บนี่รวบทั้งแก๊ง แล้วสายสืบจีนนี่ต้องมีข้อมูลเชิงลึกเยอะนะครับ เพราะว่า <clears throat> พวกนี้ซ่อนตัวเก่งมาก แล้วมีวิธีหลบหลีก มีเงินนี่ครับ ซื้อทุกอย่างได้ ซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า ซื้อเจ้าหน้าที่ ซื้อนักการเมือง ซื้อเหล่าบรรดานักรบติดอาวุธในพม่า แล้วสิ่งที่เราต้องถามเราก็คือว่ามันเทามากินที่เข้ามาถึงฝั่งตรงข้ามกับแม่สอดคือแถวเมียวดีมากน้อยแค่ไหน แล้วเคเคพาร์คก็ดี หรือจุดต่างๆชเวก๊อกโกก็ดีที่รัฐบาลของมินอ่องหลายทำท่าจัดฉากว่าปราบจริงเนี่ยมันปราบจริงหรือเปล่า ทางจีนมีข้อมูลแล้วก็ไปจัดการให้อย่างน้อยที่สุดฝ่ายไทยเราแน่ใจได้หรือไม่ว่านี่จบสิ้นแล้ว เพราะว่าก็ยังมีข่าวเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกลวงคนอยู่นะครับ ยังไม่ได้จบนะครับ หลายหลายคนยังบอกว่าก็ยังมีพฤติกรรมเช่นนี้อยู่ แล้วเขาโทรมาจากไหนล่ะ ย้ายฐานไปอยู่กัมพูชาหรือ ย้ายฐานออกไปข้างนอกหรือว่าย้ายฐานเข้ามาในเมืองไทย ถ้าหากไทยเราไม่เข้มงวดจริงๆเนี่ยมันก็ง่ายมากเลยครับสำหรับการที่จะย้ายฐานเข้ามาปฏิบัติการอาชญากรรมข้ามชาติในประเทศไทย ไทยเราก็จะกลายเป็นศูนย์กลาง ไม่ใช่แค่ศูนย์กลางของการฟอกเงินเท่านั้น แต่จะเป็นศูนย์กลางปฏิบัติการด้วย เพราะว่าตอนที่มีการออกข่าวว่าทางการไทยเอาจริง ทางการไทยจัดการ และทางการไทยพยายามจะบอกกล่าวกับประชาชนคนไทยว่าไม่มีหรอกที่มาตั้งหลักแหล่งในไทยไม่มี มีแต่เป็นทางผ่าน สองแค่เอามาฟอกเงินเท่านั้นเอง ใครเชื่อครับ ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นอเมริกาจะเป็นจีน หรือประเทศอื่นๆในยุโรปเนี่ยที่คนของเขาก็ถูกหลอกลวงเป็นเหยื่อด้วยเนี่ยเขาไม่เชื่อ เขาก็ต้องมาตรวจสอบ แล้วถ้าเขาเจอว่าสิ่งที่ทางการไทยพูดนั้นไม่ตรงกับความเป็นจริง แล้วก็เรายุ่งเลยนะ เราจะถูกมองว่าเราโกหกหลอกลวง และเราก็จะเป็นเป้าของการ ถูก ขึ้นบัญชี จะเป็นบัญชีเทาบัญชีดำไม่รู้แต่มันเกิดขึ้นค่อนข้างแน่นอนถ้าเราไม่เอาจริง การที่ผู้ว่าแบงค์ชาติคุณวิทัยรัตนากรพูดเมื่อวานในงานเสวนาของมติชนว่า ตรวจครับเงินเบิกเงินสดเกินเท่านั้นเท่านี้ต้องรายงาน2 ล้าน 3 ล้าน 5 ล้าน 2การแลกอัตราแลกเปลี่ยนเงินแลกเปลี่ยนก็เหมือนกันก้อนใหญ่ๆมันต้องเข้าข่ายสงสัยไว้ก่อน เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็หวังว่าแบงก์ชาติจะเป็นแรงกระตุ้นเฉยๆเพราะแบงก์ชาติก็ไม่ได้มีอำนาจที่จะยื่นมือเข้าไปถึง การจะไปจับหรือ สอบสวนเรื่องเงินทุนเทาที่เกี่ยวข้องกับใต้ดินมันต้องขึ้นอยู่กับ DSI ปปง. ตำรวจ สำคัญที่สุดคือความมุ่งมั่นเจตจำนงที่แน่วแน่ของนักการเมืองครับ รัฐบาลเองครับ ถ้าสูงสุดคือนายกรัฐมนตรีที่จะมา หลังเลือกตั้งครั้งนี้ไม่มุ่งมั่นตั้งใจจริงๆในการปราบเรื่องนี้ เราจะกลายเป็นฐานปฏิบัติการ ของเหล่าบรรดาสแกมเมอร์ใหม่แน่นอน เพราะเขาหลบหนี จากทุกอย่าง หลบซ้ายหลบขวาจีนตลบ ทางเมียนมาถูกทางปักกิ่งกดดัน กัมพูชาถูกปักกิ่งกดดัน ไปไหนแล้วครับ มันก็จะหนีมาไทยถ้าเราไม่มีมาตรการที่จะ สกัดกั้นจับเอาจริง แล้วถ้ามีทุนเทามาโยงกับ พรรคการเมือง เละเลยครับคราวนี้ แล้วเราก็จะพูดอย่างเวลาพูดนโยบายปราบแน่จัดการแน่ไม่ไว้หน้าใครแต่ในทางปฏิบัตินี่คง กลบ หลบหนีตลอดไปลำบากเพราะ ไม่ใช่แต่เพียง เจ้าหน้าที่รัฐที่จริงจังจริงใจจะทำงานอย่าง มุ่งมั่นเท่านั้นเองต่างชาติเขาก็จะตรวจสอบโดยเพราะเขาคนของเขาโดนหนัก จะดูรายงานจากที่อเมริกา FBI ก็ดีหรือฝั่งจีนก็ดีเนี่ยเขาบอกว่า มันหนักหนาสาหัส ข่าวที่ออกมาว่าเฉินจื้อที่ถูกจับจีนสอบสวนแล้วเนี่ย แล้วเฉินจื้อได้เปิดแฉ โยงใยเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในกัมพูชาทั้งในไทยในภูมิภาคนี้ ว่าเกี่ยวข้องกับปฏิบัติการผิดกฎหมายของเขาเนี่ยคล้ายๆกับว่าเฉินจื้อบอกผมไม่รับคนเดียวนะ ทุกคนที่เกี่ยวข้องผมจะโยงหมด ทีนี้ ข้อมูลเหล่านั้นทางจีนจะเปิดเผยหรือไม่ ถ้าเป็นจริง และรัฐบาลไทยสนใจที่จะรู้ไหม ที่จะสืบหาข้อมูลเหล่านี้เพื่อให้แน่ใจว่า ใครที่ โยงใย ใครที่มีความเกี่ยวโยงกับเครือข่ายเหล่านี้จะต้องถูกจับและจัดการตามกฎหมาย เพราะว่าการที่วันนี้ เมืองจีนสั่งประหารชีวิตและดำเนินการแล้วเนี่ยเป็นการส่งสัญญาณเตือนครับ เป็นการเตือนจากปักกิ่ง เพื่อจะสกัดกั้นคนที่คิดจะทำธุรกิจ หลอกลวงแบบนี้ ถึงแม้ว่าธุรกิจเหล่านี้จะย้ายไปยังพื้นที่เมียนมาไทยกัมพูชาและลาว ซึ่งจีนมีอิทธิพลน้อยกว่าเขาว่าอย่างนั้น จีนก็คง วิ่งวุ่นแหละไม่ยอมให้อิทธิฤทธิ์ของใต้ดินอยู่เหนือความสามารถของ ผู้พิทักษ์ กฎหมายของจีนและถ้าเราร่วมมือด้วยจริงจัง เราก็จะได้รู้เลยว่า ของจริงมันอยู่ตรงไหนอย่างไร อาจารย์เอรายละเอียดพวกนี้สำคัญนะผมเชื่อว่า ในการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้พรรคการเมืองพูดเรื่องนี้แต่ไม่ได้ลงรายละเอียดอย่างที่ทางจีนเขาบอกมา แต่ถ้าดูจากท่าทีของจีนเนี่ยเขาก็คงคาดหวังว่าใครก็ตามแต่ที่มาเป็นรัฐบาล จะต้อง ช่วยกันและไม่กลายเป็นที่หลบซ่อนหรือเป็นฐานปฏิบัติการใหม่ของเหล่าสแกมเมอร์นี้ทั้งหลาย อาจารย์เอมองว่าการดำเนินการประหารชีวิตตระกูลหมิง 11 คนเนี่ย มันส่งสัญญาณอะไรจากปักกิ่งครับ
ลองนึกภาพตามนะครับจักรวรรดิอาชญากรรมที่ทำเงินได้เป็นพันพันล้าน จากการหลอกลวงคนทั่วโลก แล้วจู่ๆจักรวรรดินั้นก็ล่มสลายลงแทบจะในชั่วข้ามคืน นี่คือเรื่องจริงนะครับ กับปฏิบัติการที่จีนโค่นล้มแก๊งมาเฟียคอลเซ็นเตอร์ในเมียนมา ซึ่งเป็นเรื่องราวที่จบลงด้วยการประหารชีวิต และนี่คือเบื้องลึกเบื้องหลังทั้งหมดครับ
เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเริ่มมาจากพาดหัวข่าวที่ต้องบอกว่าช็อกไปทั่วโลกเลยครับ จีนประหารชีวิตสมาชิกถึง 11 คนของตระกูลมาเฟียตระกูลหนึ่งที่เป็นตัวการใหญ่ของศูนย์ต้มตุ๋นในเมียนมา คือนี่มันไม่ใช่แค่การจับกุมธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบสำหรับจักรวรรดิอาชญากรรมที่เคยยิ่งใหญ่มากๆ
เอาละครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันทีละประเด็นเลย ตั้งแต่เรื่องการประหารชีวิตครอบครัวมาเฟีย ไปจนถึงการสำรวจเมืองเล่ากายที่เปรียบเหมือนกับแดนเถื่อนเลยทีเดียว แล้วเราจะย้อนรอยไปดูการผงาดขึ้นมาของแก๊งต้มตุ๋นพวกนี้ เปิดโปงความจริงสุดโหดในศูนย์ของพวกเขา และไปไขปริศนาพันธมิตรลับของปักกิ่ง ก่อนจะปิดท้ายด้วยคำถามสำคัญครับว่า สงครามครั้งนี้มันจบแล้วจริง ๆ หรือเปล่า
มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยครับ ครอบครัวมาเฟียที่ถูกประหารชีวิต คำถามสำคัญก็คือ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันดำเนินมาถึงจุดนี้ได้ยังไงกัน
แล้วตระกูลหมิงที่ว่าเป็นใครกันแน่ คือต้องบอกว่าพวกเขาไม่ใช่แค่อาชญากรธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่เป็นเหมือนกับราชวงศ์ที่ปกครองเมืองชายแดนแห่งนี้เลย ด้วยอำนาจมืดแล้วก็เงินที่ได้มาจากการต้มตุ๋นนั่นแหละครับ
ข้อหาที่ทางการจีนตั้งให้กับตระกูลหมิงเนี่ย ต้องบอกว่ามันหนักหนาสาหัสมากๆ ครับ ไล่มาตั้งแต่เรื่องฉ้อโกง เปิดบ่อนพนัน ไปจนถึงการกักขังหน่วงเหนี่ยว แล้วก็ที่ร้ายแรงที่สุดเลยก็คือการฆาตกรรมครับ ซึ่งอาชญากรรมทั้งหมดนี้แหละครับ คือสิ่งที่นำพวกเขาไปสู่จุดจบ ด้วยโทษประหารชีวิต แต่ว่าจีนไม่ได้จัดการเรื่องนี้แบบเงียบๆ เลยนะครับ พวกเขานำคำสารภาพของผู้ต้องหามาออกอากาศทางโทรทัศน์ ให้คนทั้งประเทศได้ดูกันเลยทีเดียว คือนี่มันไม่ใช่แค่การลงโทษ แต่เป็นการส่งสารเตือนที่ชัดเจนมากๆ ไปถึงแก๊งอื่นๆ ว่ายุคของพวกเขามันจบสิ้นลงแล้ว เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูที่ทรงพลังมากครับ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจเรื่องทั้งหมดจริงๆ เนี่ย เราต้องไปดูสถานที่เกิดเหตุกันก่อนครับ นั่นก็คือเมืองเล่าก่าย ซึ่งถูกขนานนามว่าเป็นแหล่งรวมอบายมุขในยุคปัจจุบันเลย เล่าก่ายเนี่ยนะ ครั้งหนึ่งเคยเป็นแค่เมืองชายแดนที่ยากจนของเมียนมาครับ แต่พวกแก๊งอาชญากรได้เปลี่ยนมันให้กลายเป็นเหมือนลาสเวกัสแห่งโลกมืด ที่นี่เต็มไปด้วยคาสิโนแล้วก็ย่านโคมแดงที่ดูฉาบฉวย แต่ว่าเบื้องหลังแสงสีพวกนั้นเนี่ย คือธุรกิจต้มตุ๋นออนไลน์มูลค่ามหาศาลเลยครับ ที่นี่ต้องบอกว่ากฎหมายของแก๊งใหญ่กว่ากฎหมายของรัฐ และแก๊งต้มตุ๋นเหล่านี้พังงาดขึ้นมาได้ยังไงกัน เรื่องราวของพวกเขานี่คือการเปลี่ยนผ่านจากขุนศึกในท้องถิ่น ไปสู่มหาเศรษฐีนักต้มตุ๋นระดับพันล้านเลยครับ ไทม์ไลน์นี้เผยให้เห็นภาพชัดเลยครับ ถึงการรุ่งโรจน์แล้วก็ล่มสลายของแก๊งพวกนี้ พวกเขาเริ่มสร้างอิทธิพลในช่วงต้นๆ ยุค 2000 พอมาถึงปี 2015 ตระกูลหมิงก็ก้าวเข้าสู่ธุรกิจต้มตุ๋นแล้วก็ทำเงินได้แบบมหาศาลเลย แต่จุดจบก็มาถึงเร็วกว่าที่คิดครับ ในปี 2023 จักรวรรดิของพวกเขาก็พังทลายลงจากการบุกของกองกำลังชนกลุ่มน้อย และท้ายที่สุดก็ถูกศาลจีนตัดสินลงโทษในปี 2024 นี่เอง แต่ตระกูลหมิงก็ไม่ใช่ผู้เล่นแค่รายเดียวนะครับ ในเล่าไก่เนี่ยมี 4 ตระกูลใหญ่ ๆ ที่คุมอำนาจอยู่ นอกจากตระกูลหมิงแล้วก็ยังมีตระกูลไปที่มีสมาชิก 5 คนถูกตัดสินประหารชีวิตไปเหมือนกัน ส่วนอีก 2 ตระกูลใหญ่ก็กำลังรอการพิจารณาคดีอยู่ นี่คือภาพที่แสดงให้เห็นเลยครับว่า เครือข่ายอาชญากรรมนี้มันใหญ่โตแล้วก็หยั่งรากลึกขนาดไหน เอาละครับ ทีนี้เราจะลองเข้าไปดูเบื้องหลังกำแพงสูงๆ ของศูนย์ต้มตุ๋นพวกนี้กันบ้าง ที่ซึ่งโมเดลธุรกิจที่แสนโหดร้ายเนี่ย มันถูกสร้างขึ้นบนความทุกข์ทรมานของผู้คน 1,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ โอ้โห นี่คือตัวเลขรายได้โดยประมาณของตระกูลหมิงแค่ตระกูลเดียวนะครับ ในเวลาไม่ถึง 10 ปี เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมาก แล้วมันก็คือเงินที่ได้มาจากการทำลายชีวิตของคนอื่น แต่ตัวเลขที่น่าสะเทือนใจยิ่งกว่าเงินเนี่ย ก็คือต้นทุนด้านมนุษย์ครับ สหประชาชาติประเมินว่ามีคนหลายแสนคนเลยนะ ที่ถูกหลอกแล้วก็ค้ามนุษย์มาทำงานในศูนย์ต้มตุ๋นพวกนี้ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่น่าเจ็บปวดไปกว่านั้นก็คือ หลายคนเป็นชาวจีนที่ถูกบังคับให้มาหลอกลวงคนในชาติเดียวกันเอง และนี่คือตัวเลขที่น่าจะเป็นเหมือนฟางเส้นสุดท้ายสำหรับรัฐบาลจีนครับ พลเมืองจีน 14 คนเสียชีวิตจากอาชญากรรมของตระกูลหมิงโดยตรง การสูญเสียชีวิตของพลเมืองตัวเองนี้แหละครับ คือเส้นตายที่จีนขีดไว้ และเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้พวกเขาตัดสินใจใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด ความจริงอันโหดร้ายข้างในเนี่ยถูกเปิดเผยออกมาจากคำให้การของผู้รอดชีวิตคนหนึ่งที่เล่าว่า ภายในกำแพงสูงนั้นมีความรุนแรงอยู่ทุกที่ การทุบตีและการทรมานเป็นเรื่องปกติ สถานที่ที่ถูกเรียกว่าคฤหาสน์พยัคฆ์หมอบ ก็คือหนึ่งในนรกบนดินที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมมากๆเลยครับ แล้วคำถามก็คือ จีนโค่นล้มแก๊งเหล่านี้ได้ยังไง ในเมื่อพวกเขาอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน คำตอบมันอยู่ที่ยุทธศาสตร์การเมืองระหว่างประเทศที่น่าทึ่งมากครับ นั่นก็คือพันธมิตรที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ของปักกิ่ง คือแผนการของจีนเนี่ยต้องบอกว่าแยบยลมากครับ มีอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกัน เริ่มจากความไม่พอใจที่รัฐบาลทหารเมียนมาเพิกเฉยต่อปัญหา จีนเลยหันไปสนับสนุนกองกำลังชนกลุ่มน้อยอย่างลับๆ ให้เปิดฉากโจมตีในปี 2023 ซึ่งในที่สุดก็สามารถยึดเมืองเล่าก่ายได้สำเร็จ และขั้นตอนสุดท้ายก็คือการจับกุมหัวหน้าแก๊งแล้วก็ส่งตัวให้จีน นี่คือการเดินเกมทางการเมืองที่พลิกสถานการณ์ได้อย่างน่าทึ่งจริงๆ ครับ การปราบปรามครั้งใหญ่นี้อาจจะดูเหมือนเป็นชัยชนะนะครับ แต่คำถามที่สำคัญมากๆ เลยก็คือ ภัยคุกคามนี้มันจบลงแล้วจริง ๆ เหรอ หรือมันเป็นแค่การย้ายที่อยู่กันแน่ เดี๋ยวเรามาดูอนาคตของสิ่งที่เรียกว่า Scamdemics หรือโรคระบาดแห่งการต้มตุ๋นนี้กันครับ ภูมิศาสตร์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตอนนี้กำลังเปลี่ยนไปครับ พอเล่าไก่ถูกทลายลง ศูนย์กลางใหม่ก็เริ่มไปผุดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาแล้วก็ลาว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่จีนมีอิทธิพลน้อยกว่า นี่ก็หมายความว่าสงครามครั้งนี้มันยังไม่จบนะครับ และความท้าทายมันยังคงอยู่ ดังนั้นประเด็นสำคัญของเรื่องนี้ก็คือ การประหารชีวิตอย่างเปิดเผยครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การลงโทษครับ แต่มันคือการส่งสารที่ชัดเจนมากๆ จากปักกิ่ง เพื่อป้องปรามใครก็ตาม ที่คิดจะเดินตามรอยแก๊งเหล่านี้ เป็นการแสดงให้เห็นเลยว่า จีนเอาจริงเอาจังกับปัญหานี้มากแค่ไหน และนี่คือคำถามสำคัญที่เราต้องทิ้งท้ายไว้ครับ แม้ว่าจีนจะปราบปรามอย่างหนักหน่วงขนาดนี้ แต่ปัญหานี้จะหมดไปจริง ๆ หรือ หรือว่าอาชญากรรมเหล่านี้มันเป็นเหมือนน้ำที่พอถูกปิดกั้นทางหนึ่ง ก็จะหาทางใหม่ไหลไปได้เสมอ นี่แหละครับ คือความท้าทายของอาชญากรรมข้ามชาติในยุคดิจิทัล ที่ยังไม่มีคำตอบสุดท้าย
ขอบคุณมากครับ ถึงแม้จะยังไม่มีคำตอบสุดท้าย แต่เราต้องมีคำตอบสำหรับคำถามต่อไปที่จะมีขึ้นต่อประเทศไทยครับ นี่คือคำถามใหญ่ ถ้าทุนเทายังมีชีวิตอยู่ได้ มันไม่ใช่แค่จะถูกใช้เพื่อหลอกลวงคน มันจะเข้ามาซื้อทั้งประเทศได้ ซื้อกลไกการเมือง ซื้อข้าราชการ ซื้อระบบยุติธรรมได้ ถ้าหากเราปล่อยให้มันขยายวงและใช้เงิน ซึ่งคำว่าทุนเทาบางทีก็ดูไม่ออก บางทีก็ดูไม่ออกว่ามันคือทุนผิดกฎหมายนะ มันซ่อนตัวมา และมันจะลกวดลดเลี้ยวเคี้ยวคดปลอมตัวในรูปแบบต่างๆ จนกระทั่งวันหนึ่งมันเข้ามายึดครองครอบงำแล้ว เราถึงจะรู้ เมื่อเรารู้ถึงตอนนั้นมันก็จะสายเกินไปแล้วครับ นี่คือความน่ากังวลน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ